มาว่าอาตมาบรรยายธรรมะเนี่ยรื่นๆเรื่อยๆสนุกสนุกในหัวใจ เพราะมันเป็นสัจจะที่จะต้องเผยแพร่มันอยากอวด อยากเผยแพร่อยากให้อะเอาไหม เนี่ยมันอยากให้อะ มันมีสมบัติจะให้ สมบัติอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เพชรจะทองอะไรหรอกเพชรทองไม่มี มีเพชรทองก็มีคนเอามาถวายบ้างก็อย่างนั้นเนี่ยก็แปลสภาพเป็นรูปเป็นอะไรไปก็ไปใช้ทางวัตถุไป นะ เพราะฉะนั้นคนจนที่มุ่งมาจนตั้งใจจนเต็มใจจนนั้นมีปัญญาที่จะมาเป็นคนจน มีปัญญาจริงๆ คนรวยนั่นน่ะ เป็นคนบาป บาปตั้งแต่คุณปฏิบัติต้องการจะต้องมีมากๆให้มากกว่าเขาให้มากกว่าเขานั่นคือจิต ขอไปตอนนี้อาตมาจะพูดสัจจะนะ อย่าหาว่าพูดแรงนะ คำพูดนี้จะเป็นคำพูดของจริงเป็นสัจธรรม ฟังดีๆรับลูกให้ดีๆ คนรวยนั้นจะเป็นคน เลวชั่ว แล้วก็เจริญขึ้นคนรวยเจริญคนรวยโลกีนะ เป็นเลวชาติ แล้วก็เป็นเลวบรรลัย สามขั้นตอน เลวชั่ว แล้วก็เลวชาติ แล้วก็เลวบรรลัย ก็ขอขยายความแต่เพียงสังเขปไปนิดหน่อยว่า เลวชั่วก็คือ คนรวยนี่จะเริ่มชั่วไปเรื่อยๆสะสมความรวยก็คือสะสมความชั่วไปเรื่อยๆจนกระทั่งตั้งหลักลงเป็นชาติก็เลวชาติ คือเกิดเมื่อไรจิตคิดเกิดเมื่อไรมันก็จะเอาแต่รวย เกิดชาตินี้มันก็จะเอาแต่รวย เพราะถ้าชาติใดเกิดในความคิดว่าไม่เอาแล้วรวยเออเมื่อนั้นคุณลดลดชาติ ถ้ายิ่งเกิดมาทั้งชาตินี้คุณไม่คิดรวยเลยคุณนี้คุณเกิดมาไม่มีชาติเลว ไม่มีชาติชั่วไม่มีชาติรวย ส่วนอัน เลวบรรลัยนั้นไม่ต้องขยายความเลย เลวบรรลัยไม่ต้องขยายความ เลวทำร้ายทั้งนั้นเลวทำความเสื่อมทั้งนั้นเลวทำความเดือดร้อนทั้งนั้นเลวบรรลัยนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าสั่งสมความชั่วชนิดอยากรวยเนี่ยมันสะสมเข้ามากแล้วปักหลักก็เรียกว่าเลวชาติ เกิดเมื่อไรก็กูก็จะรวยเกิดเมื่อไรกูจะรวย มันคานแย้งกันกับความรู้สึกของคนที่ยังเป็นเลือดโลกีอยู่มากที่สุดเลยตรงกันข้ามกันปฏิโซตัง อาตมาขอยืนยันนะว่าคนจนแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ไม่ได้เป็นศัตรูกับคนรวย เป็นแต่เพียงว่าไม่อยากให้คุณไปติดยึดอยู่ในความรวย เพราะถ้าคุณอยากรวยนะมันคือจิตที่มัน ไปสู่ ความชั่ว ติดยึดอยากรวยนะมันไปสู่ความชั่วแล้ว ถ้าคุณมาอยากจน มันมาสู่ความดี ที่ใช้พยัญชนะแทนสภาวะธรรม โดยสัจจะไม่ได้ไปลบหลู่ใครไม่ได้เป็นกดข่มไม่ได้ไปด่าใคร ไม่ได้ไปว่าใครจริงๆสัจจะมันเป็นเช่นนั้น นะ เพราะฉะนั้น คนที่มาอยู่กับอโศกนี่ต้องจน ใครไม่กล้าจน ถอยได้ ไม่ได้อยู่ในตระกูลของหมอเขียว เพราะหมอเขียวนามสกุลว่ากล้าจน กล้าจนนี่คืออภิชะ นะ อะไร
จาก
เดิมเนี่ย
เสียบ
คุณ แต่แต่ก่อนนี้เนี่ยเป็นคนยังระริกระรีไง ชื่อว่าสำเริง ยังระริกระรี ไม่มาก ระริกระรีอยู่สำเริง และนามสกุลก็ว่ามีทรัพย์ ถ้าอยู่ทั้งโลกมีทรัพย์จริงๆก็ระริกระรีอยู่เงี้ย นะเล็กๆน้อยๆนะยังไม่มาก เพราะฉะนั้นพอมาเจอของจริงเขาเลยไม่เอาแล้วสำเริงระเริงนิลิกระรีไม่เอาแล้วมาเอาจริงเลยตัดใจเพชร มาตัดเลย เสร็จแล้วก็บอกเอาแล้วมาอย่างนี้จริงแล้วไม่เอาแล้วจะมีทรัพย์มาจนดีกว่า ตั้งหลักเลย จะต้องขอเป็นคนจนกล้าจน ใจเพชรกล้าจนเลย อันนี้ก็เป็นสัจจะที่ ก็ดูกันไปนะเข้าใจกันไปเถอะนะ มันก็เป็นไปตามสัจจะนะ ก็จะเกินเวลาอีกจนได้ก็เดี๋ยวจะไม่เหลือสองนึกครึ่งนาทีให้คุณนะเนี่ย ยังเหลืออีกสามนาที
ไม่เป็นไรครับ
ยังเหลืออีกสามนาที ก็ขอสรุปว่าการจะสรุปนี้ก็คือโปรดติดตามฟังต่อๆไปเรื่อยๆนี่คือการสรุปขั้นต้น ขอสรุปอีกทีก็ว่า ประเทศไทยตอนนี้กำลังมี ดี เอ็น เอ ยังเกิดลงในประเทศไทยจะเป็นชมพูทวีปต่อไปคือมีคนที่มีสุรภาโวสติมันโตและมีพรหมจรรย์ มีความประพฤติบริสุทธิ์ เป็นจิตพระเจ้า มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ที่จะเมตตาทั้งกายกรรมเมตตาทั้งวจีกรรมเพราะมีต้นรากของจิตเมตตามโน อย่างแท้จริง แล้วรูปลักษณ์หรือองค์ประชุมของ ทุกอย่างตั้งแต่มหาภูตรูปจนกระทั่งมาถึงปสาทรูปโคจรรูปมีภาวะรูป ภาวะรูปคือ phenomenon phenomena สร้างให้แก่โลก สร้างภาวะ สร้างปรากฏการณ์ ให้แก่โลกไป ได้อาศัยได้อยู่ อย่างแท้จริง เพราะเป็นความจริงของใจเป็นรากเหง้าเป็นมโนปุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา อย่างแท้